ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้องค์พระประธานของเรา ก็เริ่มลงสีรองพื้นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะเป็นสีแดงนะคะตอนนี้เป็นสีแดง เดี๋ยวพอพ่นสีแดงเสร็จถ้าแห้งดีนะคะเราก็จะลงเฟล็กนะคะพรุ่งนี้เราก็จะปิดทองนะคะดูตรงนี้นะคะ เรามาบูรณะองค์พระอยู่ที่วัดดอนสะอาด อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนนี้
นี่พิจารณาทีเดียวล่อสามไตรแท้ล่อล่อทั้งสาม
งานบูรณะพระของเรานี่จะปิดทองทั้งองค์นะคะปิดทองคำแท้ทั้งองค์นะคะทั้งหมดมีห้าองค์นะคะมีพระประธานองค์ใหญ่ด้วยแล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะมีอีก สององค์แล้วก็พระอัครสาวกอีก สององค์นะคะตรงนี้ก็จะมีเสียง รบกวนหน่อยนะคะก็คือการทำงานนะคะตรงนี้ก็แบบเรียวๆเลยนะคะการทำงานของเรา
แต่นี่ที่ได้ต่อไปคือจิตรักเป็นอำนาจแห่งมหา